Hello McSanji ครับผมก็ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Valheim part ที่ 10 นะฮะ part 10 อะไรกันเล่า part 11 ต่างหากมันเล่นนานแล้วลืมหายไปนานเลยเพราะว่าติด Guild War แกงบูดกับ วันที่10 16เต้นที่ผ่านมาตอนที่อัพที่อัดอยู่นี่นะฮะมีอัปเดตใหญ่ของ Valheim นะก็คือเพิ่มระบบ อาหารที่มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะเห็นใน ทางซ้ายล่างที่กินอาหารเข้าไปนะครับ อาหารตอนนี้จะมีแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ ก็คือเป็นประเภทที่เน้นเพิ่มสุขภาพ สุขภาพคือเพิ่มเลือดเรานะครับ กับพละกำลังนะครับ พละกำลังก็คือเป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือจะเน้นไปทางเพิ่ม stamina นะครับ พละกำลัง stamina ของเรา ตอนนี้มีเลขระบุหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ซ้ายล่างจะมีบอกเวลาว่าเหลือกี่นาทีเวลาเรากินไปแล้วนะครับ อีกอย่างอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาว สีขาวคือสมดุลเพิ่มทั้งสุขภาพและกำลังอย่างเท่าๆกันนะ อันนี้พยายามเน้นไปทาง อาหารที่กินนี่คือเน้นไปทางสุขภาพ เอ้ยพละกำลังส่วนใหญ่นะเพราะเราเดินทางไกล อีกอย่างหนึ่งเหมือนกับจะมีเพิ่ม item หลายส่วนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้สามารถกองไม้เป็น firewood กองแบบของไม้ core wood ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีถ่านหิน แล้วเหมือนกับกองเงินได้ด้วยนะ ตลกดี เอาวางบนโต๊ะนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีเป็นโต๊ะนะครับ carpentry นี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโต๊ะอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดที่เล่นถึง patch นี้ก็คืออาวุธใหม่จะเป็น ระบบการบล็อกแบบใหม่นะครับ ก็คือโล่ตอนนี้มันจะมีโล่สองแบบเป็นโล่กลม กับ Tower Shield โล่ใหญ่นะครับ ก็คือมันจะมีค่าความสามารถในการป้องกันจะมีหลอดเหมือนเป็นหลอด stamina เป็นหลอดของโล่ ถ้าเกิดเรากันการโจมตีเยอะๆ จนถึงหลอดแล้วเราจะกระเด็นนะครับ การ์ดจะตกการ์ดจะแตกนั่นเอง ก็คือ มีเพิ่มโล่อันใหม่มาด้วยเป็น Bone Tower Shield นะครับ ก็คือใช้กระดูกในการทำรู้สึกว่าจะกันได้ดีกว่าโล่ไม้นะครับ ค่า 32 กันได้เยอะกว่าเยอะเลยฮะนี้ทางนี้ยังใช้โล่สำริดอยู่นะฮะ มาดูหน่อย โล่สำริด บล็อกน้อยครับ ค่าบล็อกมันเอาเป็นโล่ที่ปกติคือโล่พวกนี้เราจะเน้นไว้ใช้เพื่อ parry นะครับ การ parry ส่วนใหญ่ โอเค part นี้จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมีการอัปเดตก็คือ point หลักของเราคือ เราจะไปสำรวจบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำการเช็คพื้นที่สำรวจ area ป่าดำเพื่อทำการ หาจุด summon Boss Elder ให้เจอนะครับ แต่เนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นว่าเราอยู่ไกลมากนะฮะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเดินทางไกลได้ง่ายขึ้นก็คือประตูวาร์ปนะครับผม ประตูวาร์ปใช้อะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะ ประตูวาร์ปนี่ครับ ใช้ดวงตาของ dwarf 10 นะครับ แกนไม้คุณภาพดี 20 แล้วก็ไฟ circling นะครับ 2เราขาดอะไรบ้าง ไม่เล่นนานแล้วลืมตำแหน่ง เดี๋ยวเก็บอะไรไว้บ้าง แฟบกองไฟเฮอร์กิ้งเรามีแล้ว อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ นี่ไง มีแล้ว2 แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เราสร้างประตูวาร์ปแปลว่าเราต้องมีประตูอีกฝั่งหนึ่ง แปลว่าเราการที่เราจะทำประตูวาร์ปได้เราต้องมี2ทั้งหมดอย่างน้อย2เท่าก็คือ เอาไป4ชิ้นนะครับ ตาด้วย ตรงตาใช้20เอาไป16ก่อนแล้วไปหาที่เหลือจากที่นู่น หาตามพวก drop แล้วก็ อีกอันหนึ่ง firewood firewood อยู่ไหนนะ firewood อยู่นู่น โอเค firewood รู้สึกจะอยู่นี่นะ พอป่ะ ไม่พอ ใช่ไหม ใช้ทั้งหมด40ถูกป่ะ20 20 40แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราทำอันนึงก่อน เดี๋ยวซันจิขอทำอันนึงก่อนนะ10โอเค เงื่อนไขในการสร้างประตูวาร์ปเนี่ย ประตูวาร์ปวางตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นที่ในร่มก็ได้ ไม่ต้องในหลังคาก็ได้ แต่นี้ทำไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆเราทำประตูวาร์ปก็แค่เลือกนะครับ เพื่อนๆสังเกตดีๆมันจะมีด้านเนี่ยด้านหน้าที่มีลายขลาสีดำเป็นด้านหน้านะครับ ที่ไม่มีคือเป็นด้านหลัง สำคัญยังไงสำคัญตอนเข้าแล้วออก ตัวละครจะโผล่มายังไงนะครับ โอเค วางดีๆ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็แปะเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือ ทำไมยังไม่วาร์ปประตูนี้แหละเดินทางไปอย่างรวดเร็วแน่นอนก็สร้างอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ตั้งชื่อแท็กให้เหมือนกันถึงจะใช้งานได้ นะครับ ฉะนั้นเป้าหมายของการทำ keyword ก็คือเราจะต้องตั้งชื่อประตูวาร์ป ประตูฝั่งนี้กับประตูอีกฝั่งที่เราจะสร้างให้ตรงกันไม่ตรงกันประตูจะไม่ลิงก์ถึงกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องระวัง ฉะนั้นการตั้งชื่อคนจะตั้งชื่อให้เรียบง่ายเข้าใจง่าย อันนี้เราจะไปหา Elder นะครับซันจิตั้งชื่อให้ง่ายที่สุดก็คือการ ตั้งว่าบอส2นะครับ ตกลง ตั้งไว้แล้ว เหลือไปตรงนู้นเราก็ตั้งชื่อเราก็สร้างประตูวาร์ปเราก็ตั้งชื่อว่าบอส2ตามนี้นะครับทั้งนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็แค่ไปสำรวจฝั่งนี้ พอถึงไกลจุดหนึ่งที่ซันจิจะคิดว่า เอ้ย เราควรจะต้องตั้งวาร์ปเพื่อเตรียมการไปจัดการบอสแล้วเนี่ย เราก็ตั้งประตูวาร์ปเพื่อเตรียมของเข้าออกได้ เราจะได้มาพัก เอาแรงที่นี่ เตรียมของให้พร้อมแล้วค่อยไปป่าบอสอีกที เดี๋ยวไว้ซันจิไปถึงจุดที่เหมาะสมในการตั้งวาร์ปเดี๋ยวเราไปสู่ขั้นตอนการตั้งวาร์ปปลายทางอีกทีนะครับผม โอเค ไป
A few minutes later.
โอเคครับ หลังจากเดินทางสำรวจมาสักพักหนึ่งนะครับ มาไกลถึงฝั่งนี้แล้ว ตอนแรกซันจิคิดว่ามันตรงนี้จะเดินไปได้นะ ตอนแรกที่เราข้ามไปกลับกลายเป็นเกาะ ตรงนี้เป็นทะเลหมดเลย เป็นเกาะเล็กๆ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเดินมา ไปทางตะวันออกนะครับ มาข้ามฝั่งนี้แล้วก็เดินย้อนขึ้นมานะครับ ก็เลยเจอที่โล่งตรงนี้นะครับ ใกล้ถึง Elder แล้ว ก็สมควรแก่เวลาคือทางนี้ก็เลยทำเป็นแคมป์ชั่วคราวนะ เป็นที่นอนแล้วก็ ทำประตูวาร์ปครับ ไป เริ่มทำกันเลยฮะเรามีของมาแล้วนะครับ ตัดไม้เอา firewood มาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้นี่10ใช่ไหมแล้วนี่ ก็จะ สร้างประตูวาร์ปได้แล้ว เราก็เริ่มสร้างประตูวาร์ปแล้ว อันนี้ก็สร้างมาเป็นหลังคาชายคาให้มันดูเป็นระเบียบหน่อย นะ อย่าลืมนะครับ สังเกตดีๆว่าที่มีเป็นสีแดงสีดำอักขระเนี่ยคือด้านหน้านะ อย่าไปวางด้านนี้ไม่งั้นเดี๋ยวตัวละครพอออกจากวาร์ปจะไปโผล่ข้างในบ้าน บางทีอาจจะติดบั๊กเอานะ ติดกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค แปะเลยครับ แล้วก็แน่นอนพอหลังแปะเสร็จเราต้องไม่ลืมที่จะตั้งชื่อประตูให้ตรงกับอันนั้นนะครับ บอส2พอเสร็จตกลงนะครับ ถ้าลิงก์สำเร็จก็จะ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือประตูวาร์ปเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เป็นไงล่ะ ก็ แต่นะครับ แต่ ก็สะดวกไปข้อดีของวาร์ปคือทำให้เนื่องจากว่า หลังๆเนี่ย ไอ้โต๊ะงานไม้เนี่ย มันซ่อมได้เฉพาะงานไม้ครับ มันซ่อมไอ้ พวก งานเหล็กอาวุธเหล็กของอาวุธยุคเหล็กของเราไม่ได้แล้วรู้สำริดเราไม่ได้สำริดต้นไปเนี่ยจะใช้สำริดเหล็กอะไรพวกเนี้ยโต๊ะงานไม้มันซ่อมไม่ได้ เราจำเป็นต้อง เข้าวาร์ปกลับไปซ่อมที่บ้านเราฮะ ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับในการ ที่เราเนี่ยกลับมาซ่อมที่นี่เพื่อเตรียมพร้อมตลอดนะครับ อ๋อแต่ว่า ประตูวาร์ปเนี่ยจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งครับ ตัวเกมกำหนดเอาไว้ ถ้าเพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์ไอเทมบางชนิดที่มีสัญลักษณ์ ที่เป็น รูปวงกลมกากบาทอันนี้ มันเป็นการบอกว่า ไอเทมชนิดนี้ไม่สามารถถือแล้วไม่สามารถเข้าประตูวาร์ปได้นะครับ เดี๋ยวถือให้ดู นะครับ ส่วนใหญ่เป็นแร่นะครับ เนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าประตูวาร์ปได้นะครับ สิ่งของสิ่งนี้ไม่สามารถเข้าประตูวาร์ปได้นะครับ อย่าลืมนะฮะอันนี้ก็คือ ก็เลยเป็นข้อจำกัดหนึ่งของประตูวาร์ปไม่งั้นก็จะง่ายเกินไปนะ ไปเปิดวาร์ปเสร็จไปขุดแร่เดินกลับมาเลยนะฮะอะไรประมาณนั้น ก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจ รอบๆ จะยังไม่ ตีบอสนะครับ จะพยายามไอ้นี่ก่อน จะพยายาม สำรวจให้ทั่วเพื่อหวังหาพ่อค้านะครับ ในบริเวณละแวกนี้ให้ได้ให้เจอ อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงจริง หาพ่อค้าไม่มีผลต่อการทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นฮะ เอามาวัดดวงก่อน แต่ตอนนี้คือขออนุญาตสำรวจป่าดำบริเวณรอบๆนี้ให้ทั่วก่อนฮะ เดี๋ยว part หน้าจะประมาณนี้ก่อน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกทีเดี๋ยวจะมาเป็นคลิปถัดไปทีนะครับผม โอเคก็จบนะฮะ ตอนนี้ก็ขอไปเตรียมอาหารเพิ่มเติม ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจลืมกด Subscribe ติดตามด้วยแล้วพบกันใหม่ part ต่อไปแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ